สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราวันนี้เรามาเที่ยวเกาะมุมเมียทุกคน เนี่ยทุกคน บ้านมุมเมีย เกาะมุมเมีย จะพาทุกคนเดินไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะทุกคน เดินทางนี้ดีกว่าไม่มีคน เดินดูไปเรื่อยๆ เกาะนะมันเป็นเกาะทุกคน เกาะมุมเมียนะมีร้านค้าขายมีร้านอาหาร นู้นสวย เราจะพาทุกคนเดินดู ตรงนี้ แต่มันมีคนเดินเยอะเลยนะ เขาก็จะทำทางให้คนนะทุกคน เดินรอบเกาะ เข็นลูกเข็นเต้าขึ้นมา โอ้ย เนี่ยเดินเจ็บท้อง คืออะไรนะคือมืดแท้ เดี๋ยวให้เขาเดินก่อน เราก็จะเดินเข้าไปตรงนี้นะทุกคน อยู่ข้างในแล้วก็ ก็เดินทะลุออกมาทางนี้ เราก็ทำให้เด็กๆดูนะ นี่ เดินทะลุได้ทุกคน นี่ก็จะเดินเข้าอีกอันหนึ่งนะทุกคนดูดิ มันเป็นป่านะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะทุกคน ดูดิ ออกละคนเข้าออกเข้าออก ก็ไว้ให้เด็กๆดู เขาก็ทำแบบ ไว้ให้เด็กดูอะทุกคนเป็นการ์ตูนของฟินแลนด์เนาะมุมมี่ ดู แต่ทำที่เดินดีๆนะทุกคน ทำที่เดินแบบสามารถเข็นรถไปได้ โอ้ย สวยอะ beautiful เก้านี่
Milanossa, Saragassa, Cannelorum Barbarassa Tintin Tinulinu
Hyvä. Kiitos. ตรงนี้ก็เป็นที่แบบ เข้าไปแล้วมันจะออกได้ อ๋อ ดูมันเป็นป่ามาเด้อทุกคน มันจะมีทางเดินสองฝั่งนะทุกคน ที่เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาเนาะ เสียงฟ้า เจ็บท้องมากทุกคนเดินไป เดินเดินเดิน ดูป่า เขาก็จะมีที่แวะให้ดูแบบทำไว้ให้เด็กดูอะทุกคน ก็โอเคอยู่นะ สวยงาม ดูสิ ทำดีดี เป็นที่เดินเนาะตามเกาะ ข้างล่างเป็นป่าทุกคนดูดิ แม่มดบ่อยู่แถวนี้ เด็กทุกคน เขาอยู่ตรงไหนทุกคน บ้านแม่มด ทำทางเดินดีดี นะ ทางเดิน สวยไหมทุกคนดูดิ เขาก็ตกแต่งต้นไม้นะ น่ารักสวยอะ นี่ก็เดินลงไปทะเลนะทุกคน เดินเลาะไป ดูทางเดินดีดี สามารถเข็นรถเด็กเล็กได้ ตรงไหนที่มีเด็กเยอะๆเข้าไปดูเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายได้นะทุกคน เพราะว่า มันเหมือนสวน เอาไว้ให้เด็กเข้า มา ค่าเข้าก็แพงอยู่นะทุกคน ผู้ใหญ่น่าจะห้าสิบสามยูโรป่ะ มันมีห้าสิบสาม สี่สิบสี่ สามสิบห้า แต่เรามากับ ดนตรีเนาะ รถดนตรี เราก็ไม่ต้องจ่ายจ้า ดูทางเลยทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นทะเลเนาะ นี่ฟินแลนด์นะทุกคน ดูเขาทำ ทะเล ทะเลจ้า มีเกาะเล็กเกาะน้อย
Muumilaakson talviuni. No, muumit tietenkin nukkuvat talviunta. Ja sitten siellä on, on
เราจะขึ้นเลยไหมเนี่ยทุกคน เราจะเดินข้างล่าง เดี๋ยวดิ
Talvesta muumit kuitenkin vain näkevät unta.
อืม
Eiväthän he näe sitä. He ovat vaipuneet syvään talviuneen ja näkevät unta kaikenlaisista hauskoista, mitä he talvella tekevät. Silloin voi liikkua tynnyrin laidassa köppiä putkilla tai, tai lopulta lumi.
โอ้ มันเป็นน้ำตกอะทุกคนดูดิ สวยไหม น้ำตกสวยๆ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย